แนวเพลงที่ชอบครับ
ส่วนมากที่ชอบฟังก็แนวฮิปฮอป
มีเพลงที่ชอบสักเพลงไหมครับ
โอ
ไม่ใช่
้
อันนั้นคาถามหานิยม
<laughs>
เมาส์วีรกรรมคนข้างๆหนึ่งเรื่องครับ
แชทเอียงซ้ายครับ
หนังหรือซีรีส์เรื่องโปรด
ติดตั้งแต่เด็กครับคือเรื่อง The Lord of the Ring ครับก็คือเป็นหนังสงครามโลกเออไม่ใช่สงครามโลกมันเป็นสงครามสงครามเออสงครามไม่ใช่พูดผิดเดี๋ยวค่อยไปตัดออกเอาพูดผิดเดี๋ยวค่อยไปตัดออกเอา
แฟนตาซีอะ เท้าซ้ายหรือเท้าขวาครับเท่
เท้าขวาครับเพราะว่าชอบตัวเองด้วยแล้วก็ มีไอดอลหลายๆคนอย่างเซดีซีดานเงี้ยเราก็ชอบเพราะว่าเขาก็เท้าขวาด้วยอะไรด้วยครับผม
เท้าขวาครับผมถนัดเท้าขวาแล้ว
ลากเลื้อยหรือโยนยาวครับฟอง
ลากเลื้อยครับ ก็สไตล์ผมก็ชอบการลากเลื้อยอยู่แล้วครับก็เป็นแบบเป็นจุดเด่นของผมครับจุดเด่นของผมครับ
ลากเลยครับ เพราะว่าก็สไตล์เดียวกันก็เป็นคนที่ใช้ความเร็วอยู่แล้วแล้วก็ลากไปทำชิ่งวันทูอะไรกับเพื่อนงี้ก็ชอบลากเลยครับผม
โซน N หรือโซน E ครับ
โซน N ครับ ถ้าเป็นที่เมืองทองก็บรรยากาศข้างหลังก็จะค่อนข้างที่จะฮึกเหิมดีแล้วก็เวลายิงเข้าอะไรเงี้ยเราก็สามารถดีใจกับแฟนบอลตรงนั้นได้ครับผม
ก็โซนเอ็นเหมือนกันครับก็กองเชียร์เมืองทองก็กดดันผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
รุกหรือรับครับ
ลุกครับ ชอบเล่นเกมลุกครับแล้วก็เวลาเล่นเกมลุกดุดันเนี่ย
ชอบรับครับ <laughs> อย่างเมืองทอง กองหลังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็เลยต้องเล่นรับไว้ก่อนให้แน่นๆไว้ก่อนแต่ว่าการเล่น transition จากรับเป็นรุกของเมืองทองค่อนข้างที่ทำไม่ดีก็เลยเกมรุกก็เลยไม่ต้องห่วงครับแต่ห่วงเกมรับครับ
ซ้อมเช้าหรือซ้อมเย็นครับเท
ผมมาชอบซ้อมเช้าครับเพราะว่าได้มีโอกาสที่ไปซ้อมที่อุระวะผมรู้สึกว่าการซ้อมเช้ามันทำให้เรามีมีประสิทธิภาพและการทำงานมากกว่าเพราะว่าเราได้ได้ซึมซับกับบรรยากาศตอนเช้าอย่างเจอแดดเจออะไรเงี้ยมันทำให้เรา ทำงานหนักแล้วก็การลีนตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็เวลาเราซ้อมเช้าเสร็จแล้วเราทานอาหารกลางวันแล้วเราพักผ่อนมันจะมีโอกาสพักยาวมากกว่าครับผม
จริงๆก็ชอบซ้อมเช้านะครับแต่อยู่เมืองไทยมันอากาศมันร้อนอะไรเงี้ย ก็เลยขอเลือกเป็นซ้อมเย็นครับ
ได้ ลูกเลียดหรือลูกโด่งครับ
ลูกเลียดครับ ก็ชอบเล่นฟุตบอลกับพื้นอยู่แล้วครับก็สไตล์เมืองทองอยู่แล้วแล้วแต่จังหวะครับแต่ส่วนมากก็ ก็จะเป็นลูกเลียดมากกว่า
ลูกเลียดเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นพื้นฐานอยู่แล้วของฟุตบอลแล้วก็ การเล่นกับพื้นมันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ มันเป็นคอนเซปต์ของฟุตบอลอยู่แล้วครับก็คือเล่นกับพื้นครับผม
โอเลี้ยงหรือเอสเปรสโซ่ครับ
เอสเปรสโซ่ครับ อันนี้คือของของชอบครับ เพราะว่าเราเรากินกาแฟทุกวันอยู่แล้ว ก็ถ้าอเมซอนก็ยังไงก็ต้องเอสเปรสโซ่ครับผม
ผมเห็นพี่ผมเห็นพี่สั่งลาเต้
อันนั้นอันนี้สตาร์บัคอันนั้นสตาร์บัคเอสเปรสโซ่ไม่มี
อ๋อโอเคโอเค ครับก็เอสเปรสโซ่เหมือนกันครับก็โอเลี้ยงไม่ค่อยกินแล้วไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่
เห็นสั่งลาเต้ไหม
ทาสหมาหรือทาสแมวครับ
ทาสแมวครับ ส่วนตัวก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วครับก็เลย เลือกทาสแมวครับ
เลี้ยงอะไร
เลี้ยงคนเดียว
อ๋อ
โอเคครับ
ทาสหมาครับ เพราะว่าผมก็ มีหมาตัวหนึ่งเรียกว่าลูกชายเลยก็ว่าได้ชื่อฮันนี่ก็ทาสหมาเลยครับ
เสื้อแขนสั้นหรือเสื้อแขนยาวครับ
แขนสั้นครับ เพราะว่าเอ่อมันมันสบายครับอย่างว่าประเทศไทยเราเราร้อน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใส่สบายแล้วก็ทำทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างครับ แขนสั้นครับ
แขนสั้นครับ ครับก็เมืองไทยอากาศร้อนครับแต่จริงๆเคยใส่แขนยาวแต่ก็ ไม่รอดครับ ก็เลยเลือกแขนสั้น
หนังหรือซีรีส์เรื่องโปรดครับของ
ก็ชอบแนวพวกไทยบ้านอะไรเงี้ย
ผู้สาวครับ มีผู้บ่าวหรือยังครับ
บ่จ้าผมบ่เห็นมี
มึงตั๋วกู มึงหลอกตั๋วกูบักนี่แม่
ดูแล้วก็ตลก
ติดตั้งแต่เด็กครับคือเรื่อง The Lord of the Ring ครับก็คือเป็นหนังสงครามโลก
หนังเป็นเป็นมันสงครามโลกเลยวะ Lord of Ring อะนะ มันเป็น
มันเป็นมันเป็นสงครามอ่ะเออไม่ใช่สงครามโลกมันเป็นสงครามสงครามเออสงครามไม่ใช่พูดผิดเดี๋ยวค่อยไปตัดออกเอาพูดผิดเดี๋ยวค่อยไปตัดออกเอา
มันเป็นมันเป็นสงครามแฟนตาซีอะจบจบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันบอกว่าสง
ก็เป็นเป็นหนังครับก็ชื่อเรื่อง The Lord of the Ring ครับก็คือดูตั้งแต่เด็กแล้วเป็นหนังสงครามแบบพวก Hobbit พวกอะไรเงี้ยก็คือเราชอบแบบนั้นครับผม
แนวเพลงที่ชอบครับ
อ่าจริงๆคุณชอบ สากลครับก็พวกเอ่อจัสตินพวกมารูนไฟว์พวกอะไรเงี้ยผมว่าฟังแล้วมันมันสบายหูแล้วก็ไม่ไม่เครียดเหมือนเพลงไทยครับผม
จริงๆฟังได้ทุกแนวครับแต่ส่วนมากที่ชอบฟังก็แนวฮิปฮอป
มีเพลงที่ชอบสักเพลงไหมครับ
โอ
ของไม่ใช่
้
อันนั้นคาถามหานิยมเออชอบของโดจัแคทครับโดจาแคท
สถานที่ที่ไปบ่อยครับของฟอน
คาเฟ่ครับก็ก่อนซ้อมอะไรเงี้ยชอบไปนั่งคาเฟ่กับพี่เทอะไรเงี้ย
เช่นกันครับคาเฟ่ครับก็ถ้าเอ่ออยู่อยู่กับพวกฟ้องพวกอะไรพวกแก๊งที่เมืองทองก็จะยังไงก็ต้องคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟแบบก่อนซ้อมอะไรเงี้ยแต่แฟนผมก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเหมือนกันก็พยายามจะพาเขาไปเหมือนกันครับผม
กิจกรรมยามว่างครับ
กิจกรรมยามว่างอ่ะส่วนมากก็ สบายๆครับอ่าอย่างเล่นเกมพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็เข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยมันก็คือเป็น routine ของของนักกีฬาที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็พยายามจะพักผ่อนให้มันสมบูรณ์ที่สุดครับผม
ก็เล่นเกมเหมือนนะครับแล้วก็อยู่กับแมวทั้งวัน
เป็น slow life slow life เมนูอาหารที่อยาามารถได้กินได้ทุกวันแบบไม่เบื่อครับ
ข้าวไข่เจียว กับมาม่า น่าจะกินได้ทุกวันครับไม่เบื่อ
ของผมน่าจะเป็นกะเพราเนื้อครับไข่ดาว อันนี้คือวันหนึ่งจะมีสามมื้อนี่คือกะเพราเนื้อนี่คือกินมื้อไหนก็ได้ แต่ว่าต้องต้องมีครับต้องมี
มีที่ไหนเด็ดสุดป่ะครับหรือว่าทำเอง
น่าจะเป็นคลองสี่ครับ
<laughs>
มีชื่อร้านด้วยเหรอมีมีชื่อร้านไหม
มีครับ ไลน์แมนแก๊ปครับ ไลน์แมนแก๊ปครับ
สั่งเหรอ
สิ่งแรกที่ทำหลังแข่งเสร็จครับ
โทรหาคุณพ่อคุณแม่ครับ ก็คือก่อนแข่งก็จะโทรหาคุณพ่อแม่ขอกำลังใจครับ ถ้าสมมุติว่ายิ่งเราชนะด้วยเงี้ยเราก็อยากโทรไปถามเขาว่าแบบเป็นไงบ้างดูเป็นไงบ้าง happy ไหมส่วนมากก็จะ happy ครับผม
หลังแข่งเสร็จก็ น่าจะนัดรวมตัวกันกินข้าวครับหลังเกมอะไรเงี้ยก็เป็นประจำอยู่แล้วในในที่อยู่เมืองทองในเกือบทุกแมตช์
ถ้าให้เลือกหนึ่งตำแหน่งที่อยากลองเล่นครับ
น่าจะเป็นวิงแบ็คครับไม่เคยเล่นเลยครับแต่อยากลองว่าอยากรู้ว่าความฟิตเราเราได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะปกติเราจะเล่นหน้าอะไรเงี้ยก็อยากลองดูว่าเล่นวิงเขาเขาจะเหนื่อยไหม
ของผมต้องเป็นเซนเตอร์เลยครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งแรกตั้งแต่เล่นฟุตบอลครั้งแรกเลย แล้วก็ พอเรารู้จักคำว่าฟุตบอลสิบเอ็ดคนเงี้ยเราไม่ไม่เคยได้เล่นตำแหน่งนั้นอีกเลย
คำพูดติดปากในสนามครับ
ผมจะพูดตลอดเลยครับก่อนลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมก็คือ respect คือเราต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้ ไม่ว่าเราจะเจอทีมที่มันชื่อชั้นต่างต่างกันมากกว่าหรือว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องเคารพคู่ต่อสู้เพราะว่ายังไงในสนามมันก็สามารถออกได้ทั้งสามหน้าอย่างเงี้ยเราก็ respect กับเพื่อน ร่วมทีมด้วยแล้วก็คู่แข่งด้วยครับผม
บราเต้ครับบราเต้ ชอบเรียกแบบแบบขอบอลจากรุ่นพี่หรือเพื่อนอะไรเงี้ย
ไม่พี่เห็นไอ้ป๊อปกับเชโปพูดสองคนไหม
ก็เลยก็เลยเอาเอาศัพท์เขามามาใช้หน่อยเห็นเขาพูดกันสองคนต่างชาติก็เลยชอบ
ไอดอลนักฟุตบอลระดับโลกครับ
โหเยอะนะครับแต่เอาที่ผมชอบมากสุดก็น่าจะเป็นหลุยส์ ซัวเรสครับก็เป็นส
ชอบอะไร
สไตล์กองหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชอบการทำประตูการวิ่งไลน์ของเขา
จริงๆผมชอบหลายคนเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกหนึ่งคนจริงๆคือมาโครอยครับ ก็คือเป็นนักเตะที่ เขาจงรักภักดีต่อสโมสรครับเขาเห็นความสำคัญของสโมสรและสโมสรก็เห็นความสำคัญของของตัวเขาเขาถึงได้ก้าวมาเป็นตำนานอย่างปัจจุบันนี้ เชื่อว่ามาโครอยน่าจะอยู่ในความทรงจำของดอร์ทมุนด์ตลอดไปครับผม
อย่างนี้ก็อยู่เมืองทองยาวเลย
เหลือแป๊บเดียว
รอรอจิ้มอยู่
เออ
รอทีมฟุตบอลที่ชอบครับ
แน่นอนครับเชลซีครับ The Blue London
เป็นแฟนเชลซีมานานยัง
เอ่อ น่าจะเพิ่งมาเป็นตอนที่เจอกับซอนฮึงมินนี่แหละก็ลอนดอนเลย <laughs> หยอกอันเป็นนานแล้วครับเป็นเป็นทีมอังกฤษทีมแรกเลยที่เชียร์ก็คือเชลซีครับตั้งแต่โอ้ยเจ็ดแปดขวบที่แบบอันนี้ได้เริ่มดูบอลอะไรเงี้ยใช่ครับ
จริงๆก็ผมไม่ค่อยดูบอลต่างประเทศเท่าไหร่แต่ถ้าเชียร์จริงๆก็น่าจะเป็นไม่ใช่
เมืองทอง
บาร์เซโลนาครับยุคที่แบบ สามประสานอะไรเงี้ยครับชอบชอบยุคนั้น
อ๋อ เจ บี พี เหรอสามภาษาเนี่ย
เอ็ม เอ็น เอ็น
อ๋อ
โอเคครับแมตช์ทีมชาติในความทรงจำที่ประทับใจ
ก็น่าจะเป็นแมตช์แมตช์เดียวครับที่ชิงกับเวียดนามครับที่สามารถยิงประตูได้ครับก็เป็นประตูแรกของผมด้วยแล้วก็น่าจะเป็นแมตช์นั้นที่ เรารู้สึก เป็นแมตช์ความทรงจำที่ดีครับ
ของผมของผมก็น่าจะเป็น ที่ที่แบบว่าภูมิใจเลยก็คือแมตช์ที่เราไปเยือนญี่ปุ่นล่าสุดครับแมตช์แรกของอิชิด้วยแล้วก็ผมได้ทำงานอิชิครั้งแรกในทีมชาติด้วยแล้วก็ อืมแล้วก็คือแฟนบอลญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยมากๆให้เกียรติมากๆทั้งที่ หกหมื่น คนอะไรเงี้ยมันก็เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆครับผม
ถ้าไม่เป็นนักบอลคิดว่าฟองจะทำอาชีพอะไรครับ
เออผมผมคิดว่าน่าจะเป็นเปิดฟาร์มพวกฟาร์มแมวอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ชอบแมวแล้วก็อยากเพาะแมวด้วยแต่จริงๆก็ไม่ค่อยมีเวลาดูเท่าไหร่ครับก็เลยเลี้ยงได้แค่สองตัวอะไรเงี้ยครับ
เอ่อถ้าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลใช่ไหม ผมอยากเปิดโต๊ะสนุกเกอร์ครับ <laughs> เพราะว่าเดอะแก๊งชอบแทงสนุกได้ฝึกฝีมือด้วยแล้วก็แบบได้พูดคุยด้วย enjoy ด้วยดีครับได้อยู่ด้วยกัน
เมาส์วีรกรรมคนข้างๆหนึ่งเรื่องครับ
เอ่อ แชทเอียงซ้ายครับ <laughs> ก็คือ ไม่ไม่มีอะไรก็คือเป็นอำอำกันเฉยๆก็แบบว่าเขาก็แบบ เวลากินข้าวอะไรเงี้ยก็จะแบบมีแบบต้องไปให้อาหารแมวที่ห้องบ้างอะไรบ้างอย่างงี้ก็เป็นเรื่องปกติครับผม ก็เข้าใจน้องครับ
ของพี่เท่อะไรวะ
ฟองตอบครับ
เออนึกไม่ออกเลย ของพี่เท่น่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากก็แกก็จะเป็นแบบ คนดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยน่าจะ น้อยน้อย
ของผมของผมของผมเอาใหม่นะเมื่อกี้
หวานเจี๊ยบอ่ะน้องๆยังไม่กล้าแทงเราเลยอ่ะ
โอ้นี่ลองลองหัวหน้ากลุ่มมันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว ทำงานกันเป็นทีมครับ
โอเคจบครับ
โอเค เกือบไม่รอดแล้ว